ตระกูลฮุนซวยแล้วจีนเอาจริงลงโทษประหารสแกมเมอร์ท่อน้ำเลี้ยงตระกูลฮุนสะดุ้งสหรัฐไม่ช่วยแถมแฉขยี้ซ้ำตามเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าแก๊งสแกมเมอร์ธุรกิจสีเทาต่างๆในกัมพูชาคือท่อน้ำเลี้ยงให้กับตระกูลฮุนเรืองอำนาจมาหลายปีแต่การที่เขมรดึงเอาสหรัฐมาจุ้นก็นึกว่าจะรอดที่ไหนได้โดนสหรัฐออกมาแฉเปิดโปงรัวๆก็ยิ่งทำให้ฉาวไปทั่วโลกเรื่องนี้จีนไม่ยอมให้สหรัฐเข้ามาจุ้นเลือกจัดการเองแบบเอาจริงเอาจัง ล่าสุดลงโทษหนักถึงขั้นประหารสแกมเมอร์ สิบเอ็ด รายโชว์ส่งสัญญาณแรงถึงท่อน้ำเลี้ยงตระกูลยิ่งเร่งให้อำนาจตระกูลฮุนใกล้ล่มสลายมากขึ้นทุกทีโดยเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองห้าหกแปด เพจ Around the World ได้รายงานพาดหัวข่าวว่าลากมาเอี่ยวดีนักกัมพูชาอาจงานเข้าสหรัฐกล่าวหาสมคบคิดค้ามนุษย์อย่างเป็นระบบสหรัฐเมื่อช่วงต้นสัปดาห์กล่าวหารัฐบาลกัมพูชาไม่ใช่แค่ล้มเหลวในการจัดการการค้ามนุษย์แต่ยังสมคบคิดอย่างเป็นระบบเปิดทางอาชญากรรมดังกล่าวในรายงานการค้ามนุษย์ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ที่เผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐยังคงจัดกัมพูชาอยู่ใน tier สาม กลุ่มประเทศที่ประสบปัญหาการค้ามนุษย์อยู่ในระดับต่ำที่สุดรายงานยังระบุว่าพวกเจ้าหน้าที่ระดับสูงได้ประโยชน์ทางการเงินจากการปฏิบัติการค้ามนุษย์ต่างๆนานาส่วนเจ้าหน้าที่อื่นๆข่มขู่เหยื่อพยานและกลุ่มประชาสังคมทั้งหลายที่ทำงานต่อสู้กับการหลอกลวงทางออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์รายงานกล่าวอ้างว่าพวกเจ้าหน้าที่กัมพูชาขัดขวางการเข้าสืบสวนที่ตั้งศูนย์สแกมเมอร์ซึ่งเทียบเท่ากับการให้ความคุ้มครองปฏิบัติการของศูนย์เหล่านี้วอชิงตันเน้นย้ำว่าพนมเปญล้มเหลวในการดำเนินการกับวุฒิสมาชิกจากพรรครัฐบาลรายหนึ่งและที่ปรึกษาระดับสูงของรัฐบาลที่ถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐแม้มีหลักฐานว่าบุคคลรายดังกล่าวเป็นเจ้าของหลายธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงทางออนไลน์กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเน้นย้ำว่ากัมพูชาไม่ได้รายงานเกี่ยวกับการตัดสินความผิดใดๆมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ตอกย้ำว่าพนมเปญล้มเหลวในการทำตามมาตรฐานขั้นต่ำของการกำจัดการค้ามนุษย์คณะกรรมการต่อต้านการค้ามนุษย์แห่งชาติของกัมพูชานั่นเองได้ยอมรับเมื่อช่วงต้นปีว่ามีเหตุการณ์ค้ามนุษย์เพิ่มขึ้นในปี สองพัน ยี่สิบสี่ พร้อมกับระบุจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบห้า พวกเจ้าหน้าที่ได้เล็งเป้าสถานที่ต่างๆ เจ็ดสิบสอง แห่ง ทั่ว สิบแปด จังหวัด ควบคุมผู้ต้องสงสัยมากกว่า สามพัน คนที่มาจากประเทศต่างๆ สิบเก้า ชาติ นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตยอมรับในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ว่า กัมพูชากำลังถูกใช้เป็นฐานสำหรับการค้ามนุษย์ และรับปากว่าจะไม่อดทนกับอาชญากรรมข้ามชายแดนทุกรูปแบบ แต่ถึงกระนั้นเมื่อตอนช่วงปีที่แล้ว กระทรวงการคลังของสหรัฐได้อายัดทรัพย์ ลียงพัฒน์ นักธุรกิจและวุฒิสมาชิกจากพรรครัฐบาลและธุรกิจของเขาหลายอย่างตกอยู่ภายใต้มาตรการคว่ำบาตรตามคำกล่าวหา ค้ามนุษย์ ฟอกเงิน ใช้แรงงานบังคับและฉ้อโกงออนไลน์ ซึ่งงานนี้นอกจากสหรัฐจะไม่ได้มาช่วยเขมรแล้ว แถมยังแฉซ้ำอีกแบบนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าที่ผ่านมาสหรัฐก็แค่หลอกใช้เขมรเพื่อยั่วยุจีนเท่านั้น แต่กลายเป็นว่ากัมพูชาพลาดเต็มๆที่หักหลังจีน แต่อย่างไรก็ตาม เราพบว่าตอนนี้จีนรุกหนักล้างบางแก๊งสแกมเมอร์ทั้งในพม่าและกัมพูชา ซึ่งทั่วโลกต่างรู้อยู่แล้วว่าสแกมเมอร์ในกัมพูชาเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับตระกูลฮุน กำราบหนักด้วยโทษประหาร ส่งสัญญาณถึงกัมพูชาอย่างชัดเจน มุดอยู่รูไหนก็ไม่รอด โดยเพจ Around the World ได้รายงานว่า ศาลแห่งหนึ่งในจีนลงโทษประหารสมาชิก สิบเอ็ด คนของตระกูลมาเฟียชื่อดังที่ดูแลศูนย์สแกมเมอร์หลายแห่งในพม่า ตามรายงานสำนักข่าว บี บี ซี อ้าง สื่อมวลชนแห่งหนึ่งของจีน ความเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าปักกิ่งกำลังจริงจังจัดการอย่างเด็ดขาดกับธุรกิจสแกมเมอร์ สถานีโทรทัศน์ ซี ซี ที วี สื่อมวลชนแห่งรัฐจีน รายงานว่ารวมแล้วมีสมาชิกตระกูลหมิง สามสิบเก้า ราย ที่ถูกพิพากษา ในเมืองเหวินโจว ทางตะวันออกของประเทศ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน โดยนอกเหนือจาก สิบเอ็ด คนที่ถูกตัดสินประหารชีวิต มี ห้า คนที่ถูกพิพากษาประหารชีวิตเช่นกัน แต่โทษให้รอลงอาญา สอง ปี และ สิบเอ็ด คน ต้องโทษจำคุกประหารชีวิต ส่วนที่เหลือลงโทษจำคุกระหว่าง ห้าถึงยี่สิบสี่ ปี ศาลพบว่าตระกูลหมิงและแก๊งอาชญากรรมอื่นๆ มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางอาญา ซึ่งรวมถึงฉ้อโกงทางโทรคมนาคม บ่อนการพนันผิดกฎหมาย การค้ายาเสพติด และการค้าประเวณีตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้ว โดยบ่อนและการหลอกลวงของพวกเขาทำเงินมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านหยวน หรือราว สี่สิบห้า ล้านบาท สหประชาชาติเคยเรียกสิ่งที่เกิดขึ้นว่าการระบาดการหลอกลวง ซึ่งทำให้มีชาวต่างชาติมากกว่า หนึ่งแสน คน โดยส่วนใหญ่เป็นชาวจีน ถูกล่อลวงไปยังศูนย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถูกกักขังและบีบบังคับให้ทำงานเป็นเวลานาน เพื่อทำการฉ้อโกงออนไลน์ที่มีความซับซ้อน โดยมีเป้าหมายที่เหยื่อทั่วโลก ขณะเดียวกันศาลยังพบด้วยว่าตระกูลหมิงและแก๊งอาชญากรรมอื่นๆอยู่เบื้องหลังการตายของคนงานศูนย์สแกมเมอร์หลายคน ในนั้นรวมถึงเหตุยิงใส่พวกแรงงาน ในความพยายามขัดขวางไม่ให้พวกเขาเดินทางกลับจีน เดิมทีบ่อนในเมืองเล่าก่ายถูกพัฒนาขึ้นเพื่อฉวยประโยชน์จากความต้องการเล่นการพนันของชาวจีน เนื่องจากการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศจีน และประเทศเพื่อนบ้านอีกหลายชาติ ก่อนที่บ่อนจะพัฒนาไปเป็นฉากหน้าที่มีกำไรงามสำหรับการฟอกเงิน การค้ามนุษย์ และศูนย์หลอกลวงทางโทรศัพท์อีกหลายสิบแห่ง ตระกูลหมิงเคยเป็นหนึ่งในตระกูลทรงอิทธิพลที่สุดของรัฐฉางของเมียนมา และควบคุมการดูแลสแกมเมอร์หลายแห่งในเล่าก่าย ซึ่งมีพนักงานอย่างน้อย หนึ่งหมื่น คน โดยสถานที่อื้อฉาวที่สุดคืออาคารชุดที่รู้จักกันในชื่อ คฤหาสน์เสือหมอบ บริเวณที่พวกพนักงานถูกทำร้ายและทรมานเป็นประจำ จนกระทั่งเมื่อสองปีก่อน กลุ่มพันธมิตรกบฏเปิดฉากโจมตี และขับไล่กองทัพรัฐบาลพม่าออกจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของรัฐฉาง และเข้ายึดเมืองเล่าก่าย โดยสันนิษฐานว่าจีนซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อกลุ่มเหล่านี้เป็นผู้อนุญาตให้มีปฏิบัติการดังกล่าว มีรายงานว่าหมิงเฉียนฉางเป็นหัวหน้าตระกูลได้ปลิดชีพตัวเอง ส่วนสมาชิกคนอื่นๆถูกส่งมอบให้กับพวกเจ้าหน้าที่จีน บางส่วนสารภาพด้วยความสำนึกผิด นอกจากนี้แล้วพนักงานหลายพันคนของศูนย์สแกมเมอร์ต่างๆ ก็ถูกส่งมอบแก่ตำรวจจีนเช่นกัน ด้วยบทลงโทษที่หนักหน่วง เชื่อว่ามันเป็นการส่งสัญญาณของจีนถึงความมุ่งมั่นในการจัดการอย่างเด็ดขาดกับธุรกิจสแกมเมอร์ตามแนวชายแดน โดยสำนักข่าว บี บี ซี ระบุว่าแรงกดดันจากปักกิ่งยังเคยบีบให้ไทยต้องจัดการกับพวกศูนย์สแกมเมอร์ตามแนวชายแดนไทยติดกับพม่าเมื่อช่วงต้นปี รายงานของ บี บี ซี ระบุว่าธุรกิจสแกมเมอร์ได้มีการปรับตัว โดยเวลานี้ส่วนใหญ่ปฏิบัติการอยู่ในกัมพูชา แต่มันยังคงอยู่ดาดเดือนในพม่า